นั่นแหละมันคือปัญหา
อืม
นั่นแหละคือปัญหาของคำว่าตัดสินใจผิดอันนี้มีวิธีแก้แต่บางคนไม่เชื่อเนี่ย
มันไม่ผิดแต่มันจะหนักมันจะเหนื่อยหน่อยในการที่เราจะเป็นหนี้ก้อนใหญ่
แต่ก็ลังเลอยู่นะครับว่าจะลดหรือซื้อบ้านดีมันจะมาทำลายเรื่องเวลาของคุณถ้าใช่ผมก็แนะนำให้คุณซื้อเลยแต่บางคนก็ไม่ใช่
อยากเมา ซื้อเลย ที่สองข้อที่สองเลยเหตุผลข้อนี้คือตัดสินใจผิด
ผิด
ผิดในที่นี้คือผิดอะไรพี่นุ่น
ตัดสินใจผิดเนี่ยมีลูกค้านะหลายคนเลยนะครับเพิ่งทำงานจบใหม่มายังไม่มีบ้านก็มาดูบ้านนะแต่ก็ลังเลอยู่นะครับว่าจะลดหรือซื้อบ้านดีด้วยประสบการณ์นะซื้อบ้านก่อน
อยากเมา
นะแล้วเรื่องรถอ่ะมันยังง่ายบางคนก็เชื่อนะ โอเคคุณก็ได้บ้านไปพร้อมที่จอดรถด้วยแต่บางคนไม่เชื่อเพราะว่าตัวบ้านน่ะมันจะยากกว่าระยะเวลาในการทำงานอ่ะ
มูลค่าบ้านนะมันมากกว่ารถ
คุณเป็นหนี้บ้านอ่ะยากกว่า แต่ถ้าคุณเป็นหนี้รถอ่ะคุณสามารถเป็นหนี้ได้แบบง่ายๆเลยแต่รถเนี่ยมันจะมาทำลายเรื่องเวลาของคุณรถผ่อนอยู่กี่ปี
4 ปีก็ได้นะถ้ามีกำลังมีแรงแต่ว่าสูงสุดก็7 ปีนะ
แสดงว่าอย่างเช่นคนเรียนจบมาอายุ24เนี่ยจบปริญญาตรีนะสมมติอายุ24จบปุ๊บซื้อรถไปคันหนึ่งไปอีก
7 ปี
ก็ไป30กว่าแล้ว
31 32ละ
32แล้วนะ
ก็จะตกตรงนี้จะมีระยะเวลาในการผ่อนอยู่ที่35 ปี
แล้วที่ผมบอกตัดสินใจผิดเนี่ยหมายความว่าเวลาคุณคิดคำนวณเนี่ยผมจะช่วยลูกค้าคิดคำนวณนะ
รถอ่ะมันสามารถใช้ประโยชน์หรือว่าทำให้มันมีเงินเพิ่มจากรถได้ไหม
เป็นอาชีพขับแท็กซี่หรือเปล่าหรือว่าขับรถ
ส่งของเดี๋ยวนี้ส่งกันเยอะ
ส่งของหรือเปล่าถ้าใช่ผมก็แนะนำให้คุณซื้อเลยแต่บางคนก็ไม่ใช่จะได้มีรถไปขนก็อะไรอย่างเงี้ยนะ
ซื้อเลย
หรือไปเที่ยวกับแฟน เรียนจบมาใหม่ๆอยากมีรถพาแฟนเที่ยวก็ไม่ผิดนะครับในกรณีที่คุณมีบ้านแล้วแต่ถ้าเกิดไม่มีบ้านเนี่ย
มันไม่ผิดแต่มันจะหนักมันจะเหนื่อยหน่อยในการที่เราจะเป็นหนี้ก้อนใหญ่มากกว่ารถอีกก้อนหนึ่ง
ครับ นี่พูดถึงคนทั่วๆไปนะจบมาเนาะเงินเดือนหมื่นต้นๆหมื่นกลาง20,000ผ่อนรถก็หายไปละเกือบหมื่นแล้วรถเนี่ยมันก็ราคาตกลงเรื่อยๆตกลงเรื่อยๆถอยรถมาปุ๊บหายไปละ100,000ขอคืนในราคาเดิมอ่ะหรือว่าอาจจะบวกกำไรอ่ะไม่ได้นะครับแต่บ้านได้นะ
ก็หมดละ บ้านได้
แล้ว รถเนี่ยถ้าจอดเฉยๆเนี่ยมันก็ยังเสียตังค์นะ
ลูกค้าเช่าบ้านค่าเช่าบ้าน 3,000 บาทเช่าที่จอดรถเดือนละ800
อันนี้รวมค่าน้ำมันหรือยัง
ยัง
ไม่
แค่เช่าที่จอดรถเดือนละ800 บวก
แล้วถ้าแบบผมประหยัดหน่อยผมซื้อรถมานะประหยัดค่าน้ำมันคือผมไม่ออกไปไหนเลยดีไหม
แล้วคุณจะซื้อแบบเพื่อ
มันก็ไม่ได้โอเคผมออกไปก็ได้แต่ผมจะไม่ซื้ออะไรกินเลยนะ ได้ไหม
ไม่ได้
จริงๆมันกินอยู่แล้วนั่นแหละมันคือปัญหา
อืม
นั่นแหละคือปัญหาของคำว่าตัดสินใจผิด
อืม
พอผิดแล้วอันนี้มีวิธีแก้
ตัดสินใจผิดในที่นี้คือใช่แค่ซื้อรถนะการตัดสินใจผิดในที่นี้หมายถึงเราสร้างหนี้สินก่อนการซื้อบ้านไม่ว่าหนี้สินนั้นจะมีมูลค่าน้อยหรือว่ามูลค่ามากเพราะว่าบางคนโอเคฉันไม่ได้เอารถแต่คุณสร้างหนี้สินอย่างอื่นเยอะเยอะเยอะขึ้นเยอะขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ผ่อนทรัพย์สินที่ไม่จำเป็น
กำลังจะบอกว่ามันคือทรัพย์สินที่มีมูลค่าทำให้เงินเดือนที่ได้มาเนี่ยหักกับการที่เราจะผ่อนจ่ายหนี้สินนั้นแล้วเนี่ยมันไม่พอกับการที่เราจะซื้อบ้านคือราคาบ้านนะคะถ้าเป็นบ้านมือหนึ่งเนาะเอาถ้าธรรมดาเลยเนาะราคาตลาดแถวแถวโซนเนี้ยที่บีอยู่เนาะราคาก็จะล้านต้นๆมือหนึ่งนะล้านต้นๆยังหาได้ค่ะสนใจทักแต่กำลังจะบอกว่าบ้านมือสองก็มีแต่ความหมายคือถ้าเรามีเงินเดือนเพียวๆเนี่ยเราก็ต้องมีเอาในสิ่งที่ดีกว่าแต่ถ้าเรามีหนี้สินแล้วแต่ถ้าเรามีอะไรที่จะต้องผ่อนหรือมีภาระที่มันมากเกินไปโดยไม่จำเป็นบีขอย้ำว่าโดยไม่จำเป็นเนาะเราอาจจะได้บ้านที่เป็นมองหาที่เป็นบ้านมือสองอย่างเงี้ยค่ะซึ่งจริงๆแล้วอะคือความต้องการของคนเราอะเนาะก็อยากได้บ้านที่ดีที่มีคุณภาพมันอยากจะมือหนึ่งอะ
นะ มันแบบมัน มือหนึ่ง
ได้แกะกล่องซึ่งมันทำได้ถ้าเราไม่ได้สร้างหนี้สินของเราแบบเยอะจนเกินไปอย่างเงี้ยค่ะเอาง่ายๆบีจะบอกว่าโอเคบ้านมือหนึ่งบีบอกล้านต้นๆอ่ะสมมุติบีบอกตัวเลข139ล้าน39เงินเดือนเท่าไหร่ซื้อได้บีบอกว่า 12,000 ก็ซื้อได้แต่
อ๋อล่ะ
คุณต้องไม่มีหนี้นะคะแต่ถ้าคุณมีหนี้แล้วเนี่ยมันก็จะยาก
ยากแต่ซื้อได้ไหม
ซื้อได้แต่มันเหนื่อยนึกออกไหมคะมันเหนื่อยแต่ถามว่าได้ไหมได้แต่มันจะเหนื่อยหน่อยคือมันก็จะต้องทำวิธีที่1
อ่า อ่า
2 3อย่างเงี้ย
มีวิธีแก้อยู่
มีวิธีเพื่อที่จะหาให้เราได้บ้านให้ได้ทีนี้สมมุติว่าธนาคารบอกว่าคุณเงินเดือน
ครับ
12,000 ก็จริงแต่ว่าคุณมีหนี้โอเคบ้าน 1.39 เนี่ย 1,390,000 เนี่ยคุณซื้อไม่ได้หรอกคุณจะได้แค่ 900,000 ซึ่งถ้า 900,000 แล้วเนี่ยค่ะเราก็ต้องมองในบ้านที่ราคาลดลงมาอีกก็คืออาจจะเป็นบ้านมือสองทั้งที่ตอนแรกกำลังของเราศักยภาพของเราที่ธนาคารจะปล่อยกู้เนี่ยคุณสามารถได้บ้านมือหนึ่งนะ139 นี่คุณได้แน่นอนนะ
อืม อืม อืมอืม
แต่ด้วยคุณน่ะตัดสินใจผิดช้าแล้วนะผิดอีกนะมันไม่ใช่ว่าคุณไม่มีบ้านเลยแต่สเปคบ้านคุณก็อาจจะน้อยลงไปหรือไม่คุณอาจจะยังมองหาบ้านไม่ได้คุณก็ยังจะต้องเช่าบ้านต่อไป
เคสแรกก็คือตัดสินใจช้าเคส2คือตัดสินใจผิดนะครับอันนี้ต้องระวังนะครับมีเพื่อนหรือว่าใครที่ยังไม่มีบ้านเราก็เอาตัวเนี้ยไปเล่าให้เขาฟังก็ได้เป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับมาดูตัวที่3
ซ้าย